ก็ต้องขอสวัสดีเพื่อนๆท่านผู้ชมทุกๆคนนะครับยินดีต้อนรับกลับสู่ Armored Warfare โดยผมบารอนนี่เช่นเคยนะ แล้วก็สำหรับคลิปนี้นะเราก็ยังอยู่ในการลองรถถังและยานเกราะนะครับ โดยรถถังที่ผมจะเอามาลองเล่นให้ทุกคนได้รับชมกันในคลิปนี้นะก็คือเจ้ารถถังคันนี้เลยครับ Type 74 นะภายในเกมนี้เนี่ยมันเป็น Main Battle Tank Tier ห้า Premium สัญชาติญี่ปุ่นครับผม ก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับว่าเจ้า Type 74 เนี่ยจะมีสเปคเป็นแบบไหนนะครับ มีสมรรถนะเป็นอย่างไรนะ และที่สำคัญนะครับ ก็คือมันจะทำได้ดีแค่ไหนนะ เมื่อเราเอาไปเล่นจริงๆแล้วนะ แต่อย่างแรกครับผมวิธีการจะได้เป็นเจ้าของเจ้า Type 74 ณ ปัจจุบันผมก็ต้องขอโทษด้วยจริงๆ เพราะผมไม่รู้นะครับ ถ้าเป็นเมื่อก่อนถ้าเป็นครั้งแรกที่มันออกมาเนี่ย มันเป็นของรางวัลของ Battle Pass ที่ชื่อว่า Enigma Legacy นะครับผมที่ผ่านมาเมื่อนานมาแล้วนะ ปัจจุบันเนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันมีขายที่ไหนหรือต้องหาซื้ออย่างไรนะครับ ไม่แน่ใจจริงๆ ถ้าผมมีข้อมูลเพิ่มเติมในส่วนนี้เนี่ย เดี๋ยวผมจะมาคอมเมนต์ไว้ที่ช่องคอมเมนต์แล้วกันนะ อ่ะสำหรับสเปคอย่างแรกที่เราจะดูนะครับก็คือในเรื่องของอำนาจการยิงนั่นเองนะ เจ้า Type 74 เนี่ยมันใช้ปืนใหญ่ขนาด หนึ่งร้อยห้ามิลลิเมตรนะครับ แล้วก็มีปืนกลร่วมแกนขนาด เจ็ดจุดหกสองมิลลิเมตรอีกหนึ่งกระบอกเนาะ ในส่วนของกระสุนปืนใหญ่นะครับมีมาให้ทั้งหมด สอง แบบก็คือ เอ พี แล้วก็ Heat นะครับ ในส่วนของตัว เอ พี เนี่ยค่าเจาะเกราะจะอยู่ที่ ห้าร้อยหกสิบมิลลิเมตรนะครับ damage สามร้อยแปดสิบ ครับผม ส่วนของกระสุน Heat นะครับ ค่าเจาะเกราะจะอยู่ที่ หกร้อยเจ็ดสิบมิลลิเมตรนะ damage อยู่ที่นัดละประมาณ สี่ร้อยเก้าสิบ นะครับ ในส่วนของตัวปืนกลนะครับ เจาะเกราะ สิบแปด damage แปด ครับ และสำหรับข้อมูลเพิ่มเติมของตัวปืนหลักนะครับผมสามารถยิงต่อเนื่องได้ที่ สอง นัดนะครับ คือมันจะยิงเป็น magazine นั่นเองนะ โดยมีระยะห่างในการยิงระหว่างนัดเนี่ยอยู่ที่ สามจุดสามสาม วินาทีนะครับ แล้วก็มีระยะเวลาในการ reload ต่อหนึ่งนัดนะอยู่ที่ หกจุดห้า วินาทีนะครับ แล้วก็ความเร็วของตัวกระสุน เอ พี เนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยหนึ่ง เมตรต่อวินาที ทำไมมันต้องติ่ง หนึ่ง เมตรมาด้วย ทำไมมันไม่เป็นเลขกลมๆแบบ หนึ่งพันห้าร้อย ไปเลยอะไรอย่างนี้ ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ สำหรับของกระสุน Heat นะครับ ความเร็วจะอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม เมตรต่อวินาทีเนาะ อ่าและข้อมูลเพิ่มเติมที่ผมคิดว่าค่อนข้างจะสำคัญนะครับ ก็คือเรามาที่อัปเกรดครับผม เจ้ายานเกราะคันนี้เนี่ยสามารถอัปเกรดสิ่งหนึ่งได้ที่ชื่อว่า Optimize Ammo Rack นะครับ การอัปเกรดสิ่งนี้เนี่ยจะทำให้ magazine ของกระสุนเพิ่มเป็น สาม นัดนะครับ ปกติมันจะอยู่ที่ยิงได้ที่ สอง นัดใช่ไหม ถ้าเราอัปเกรดปุ๊บ เราจะกลายเป็นยิงได้ สาม นัดนะครับ ซึ่งผมอัปเกรดมาแล้วนะ ถือว่าเป็นของที่มีประโยชน์มากๆเลยนะ ต่อมาครับเรามาดูกันในด้านของการป้องกันกันบ้างนะครับ เลือดของเจ้ายานเกราะคันนี้อยู่ที่ สองพันสาม ร้อยห้าสิบ นะครับ ในส่วนของเกราะนะสำหรับตัวรถเนี่ยจะอยู่ที่ ห้าร้อยสิบห้า มิลลิเมตรเมื่อเจอกับกระสุน เอ พี นะ เมื่อเจอกับ Heat เนี่ยจะอยู่ที่ หกร้อยเก้าสิบห้า มิลลิเมตรนะครับ เกราะตัวรถทำมาจากเหล็กกล้าซะเป็นส่วนใหญ่เนาะ แล้วก็สำหรับเกราะของป้อมปืนนะครับ ความหนาจะอยู่ที่ เก้าร้อยสี่สิบห้า เมื่อเจอกับ เอ พี นะ ถ้าเจอกับ Heat เนี่ยจะกลายเป็น หนึ่งพันสองร้อยสามสิบห้า มิลลิเมตรนะครับ วัสดุของตัวเกราะป้อมปืนจะเป็นแผ่นเหล็กกล้านะครับ ที่มีช่องอากาศอยู่ตรงกลางนั่นเองครับผม ต่อมานะครับ ในส่วนของความคล่องแคล่วครับ ความเร็วสูงสุดที่มันทำได้จะอยู่ที่ หกสิบเอ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ สามารถเร่งจาก ศูนย์ ถึง สามสิบสอง ได้ภายในระยะเวลา ห้าจุดสองเก้า วินาทีนะ และก็ความเร็วในการหมุนของตัวรถอยู่ที่ สามสิบสี่จุดเจ็ดหก องศาต่อวินาทีครับผม และต่อมานะครับสำหรับมุมกดและมุมยกของตัวปืนใหญ่นะครับผมสามารถกดได้ที่ลบแปดองศานะ ส่วนมุมยกเนี่ยจะอยู่ที่ เก้า องศาครับผม ความเร็วในการเล็งของตัวปืนใหญ่จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสี่สี่ วินาทีนะครับ แล้วก็มีความเร็วของการหมุนป้อมปืนอยู่ที่ สี่สิบหกจุดเก้าสอง องศาต่อวินาทีโดยประมาณครับผม สำหรับพลประจำรถนะครับมีทั้งหมด สี่ นายด้วยกันก็คือผู้บังคับการนะครับ พลขับ พลปืน และสุดท้ายก็คือพลบรรจุครับ และในส่วนของสกิลพิเศษมีมาให้ทั้งหมด หนึ่ง สกิลนะครับผมเป็นสกิลที่ชื่อว่า Dynamic Suspension นะครับ เมื่อกดสกิลนี้นะครับผมมันจะทำให้ยานเกราะของเราเนี่ยเตี้ยลงคล้ายๆการโหลดต่ำนะครับ ซึ่งผลของมันก็คือจะทำให้ความแม่นยำของปืนเนี่ยสูงขึ้นนะครับ แต่ว่าสิ่งที่เสียไปก็คือความคล่องตัวจะลดลงนะครับ อัตราเร่งความเร็วในการหมุนตัวรถจะตกลงนั่นเองนะ ก็สำหรับสกิลนี้เนี่ยสามารถกดเปิดปิดได้นะ แล้วแต่ตามที่เราต้องการเลยนะครับ อ่ะทีนี้เรามาดูเรื่องของค่าเกราะนะครับแบบเรียลไทม์ของเจ้า Type 74 กันดีกว่านะครับ อ่านี่เป็นมุมมองจากกระสุน เอ พี ของตัวมันเองนะ ส่วนที่อ่อนที่สุดก็ด้านหน้า low plate นะครับ เกราะจะอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อยเจ็ดสิบ จนถึง ห้าร้อยยี่สิบ มิลลิเมตรประมาณนั้นนะครับ ถ้าเป็น เอ พี ของปืนใหญ่ tier พอๆกันเนี่ย น่าจะเจาะได้สบายๆนะครับ ขึ้นมาในส่วนของ upper plate นะครับผมเกราะจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะครับ อันนี้ก็ง่ายๆเลยครับผม ถ้ายิงจากด้านหน้าแบบนี้น่าจะไม่มีอะไรยิงเข้านะครับสำหรับป้อมปืนจะอยู่ที่ เก้าร้อย จนถึง หนึ่งพัน ประมาณนั้นนะครับ มีบางส่วนเป็น หนึ่งพันห้าร้อย ด้วยนะครับ แต่ว่ามันเพราะมันเอียงนะ ก็ถือว่าไม่มีอะไรเจาะได้นะครับ ใน tier พอๆกันนะ สำหรับด้านข้างครับผม ตัวรถเนี่ยจะอยู่ประมาณ เอ่อ หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับ ไล่ขึ้นมา เป็น สองร้อย ถ้าด้านหน้าสุดเนี่ยก็จะประมาณ สามเกือบสี่ร้อยนะครับ แต่แต่ยังไงก็ตามถ้าเป็นกระสุน เอ พี นะ ที่เท่าๆกันเนี่ยผมว่าเจาะได้สบายๆนะครับ เพราะมันไม่มีแผ่นเกราะเสริมหรือ มุมเกราะอะไรที่จะกันอยู่เลยนะ ขึ้นมาในส่วนของป้อมปืนนะครับ ท้ายป้อมเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อยเจ็ดสิบมิลลิเมตรนะครับ ถ้าเป็นด้านหน้าเนี่ยขึ้นไปถึงเกือบ เจ็ดร้อยมิลลิเมตรเลยนะ ถือว่าหนาพอประมาณนะครับ รถถัง tier พอๆกันบางคันอาจจะเจาะไม่ได้นะครับ ด้านหลังตัวรถอยู่ที่ สี่สิบ กว่าๆเท่านั้นนะครับ อันนี้เจาะได้สบายๆนะครับ ป้อมปืนเนี่ย จะอยู่ประมาณ ร้อยจนถึง สามร้อยมิลลิเมตรนะครับ ส่วนสามเหลี่ยมตรงนี้นะ ซึ่ง ไม่มีปัญหาในการเจาะนะครับ แต่ว่ามันจะมีบางจุดที่เป็นมุมเอียงมุม slope ของ รูปทรงของเกราะนะครับ อันนี้เนี่ยก็จะขึ้นไปถึง หนึ่งพันห้าร้อยมิลลิเมตรเลยนะ อาจจะเป็นข้อดีของด้านหลังของเจ้าเกราะ Type 74 นะครับ ที่มันไม่ได้เป็นแบบว่ายิงเข้าได้ทั้งหมดนะ ยังมีบางจุดที่หนาอยู่ โอเคสำหรับเรื่องเกราะของเจ้า Type 74 ก็เอาไว้เท่านี้นะครับ และในส่วนสุดท้ายนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูประวัติคร่าวๆของเจ้า Type 74 กันเลยนะว่าในเกมนี้เนี่ยเขาจะบอกอะไรเราบ้างนะครับ ก่อนอื่นมันเป็นคลาส Main Battle Tank หรือรถถังประจันบานนะ ถูกพัฒนาขึ้นในช่วงประมาณปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า จนถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม นะครับ เข้าประจำการครั้งแรกประมาณปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ เป็นต้นมานะครับจำนวนที่ถูกสร้างขึ้นมาเนี่ยมีทั้งสิ้น แปดร้อยเก้าสิบสาม คันนะครับ และประเทศผู้ใช้งานก็คือประเทศญี่ปุ่นครับผม สำหรับในย่อหน้าแรกนะครับ เขาบอกว่ารถถังประจันบานหลัก Type 74 ถูกออกแบบมาเพื่อทดแทนรถถังอย่าง Type หกสิบเอ็ด ที่ล้าสมัยนะครับ โดยมีแนวคิดเพื่อใช้ป้องกันประเทศเป็นหลักนะครับ ไม่ได้ใช้ลุกลานอะไรอย่างนี้นะ และรถถังดังกล่าวนี้นะจะต้องใช้งานในภูมิประเทศที่เป็นภูเขาได้ดีนะครับ ซึ่งประเทศญี่ปุ่นเนี่ยส่วนใหญ่ก็เป็นภูเขาใช่ไหมล่ะ ดังนั้นเนี่ยเจ้า Type 74 จึงถือเป็นรถถังคันแรกที่มีระบบสายพานแบบไฮดรอลิกที่สามารถปรับขึ้นปรับลงได้นะครับ เพื่อจะสามารถทำให้มันเนี่ยได้เปรียบในเรื่องของมุมกดของปืนใหญ่นั่นเองนะ และเจ้า Type 74 เองนะครับก็ได้ติดตั้งปืนใหญ่ แอล เจ็ด ขนาด หนึ่งร้อยห้า มิลลิเมตรที่เอาแบบมาจาก NATO อีกด้วยนะครับ ต่อมาในย่อหน้าที่สองเขาบอกว่าการพัฒนาเริ่มต้นขึ้นอย่างเป็นทางการครั้งแรกนะในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า นะครับ โดยเป็นส่วนหนึ่งของโครงการที่เรียกว่า STB แม้จะใช้อุปกรณ์ที่ล้าสมัยไปบ้าง แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยรถถังรุ่นต้นแบบก็ได้ถูกจัดแสดงต่อสาธารณชนครั้งแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง ครับ และมันก็ได้ถูกจับตามองเป็นอย่างมากเลยนะ ต้องขอบคุณรูปลักษณ์อันโฉบเฉี่ยวของมันนะ ต่อมาในปี หนึ่งเก้าเจ็ดสาม นะครับผม มันก็ได้รับอนุมัติให้เข้าสู่สายการผลิตอย่างจริงจัง และหลายฝ่ายนะครับก็ได้ตั้งความหวังไว้กับโครงการนี้อย่างมากว่าจะต้องประสบความสำเร็จนะครับ แม้กระทั่งรัฐมนตรีกลาโหมของญี่ปุ่นในตอนนั้นเองนะครับผม ที่มีชื่อว่าซานาโดริยามานากะ ก็ยังอยากให้ตั้งชื่อเจ้ารถถังคันนี้เนี่ยตามชื่อของเขานะ ก็คือรถถังยามานากะนั่นเองนะครับ แต่ว่าการตั้งชื่อแบบนี้นะครับก็ได้ถูกปัดตกไปในภายหลังเนาะ แล้วก็เจ้า Type 74 นะครับถูกผลิตโดยโรงงานของบริษัทมิตซูบิชิระหว่างปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า จนถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด นะครับ เป็นจำนวนทั้งสิ้น แปดร้อยเก้าสิบสาม คันนั่นเองครับผม ต่อมาในย่อหน้าสุดท้ายนะครับเขาบอกว่าแต่ปัญหาหลักๆของเจ้า Type 74 ก็คือความล้าสมัยของอุปกรณ์ต่างๆของตัวรถถังนะครับ โดยทางประเทศญี่ปุ่นเองเนี่ยก็ได้มองเห็นถึงปัญหานี้เช่นกันนะ และต้องการรถถังใหม่นะครับที่มีศักยภาพเหนือกว่า ที เจ็ดสิบสอง ของทางโซเวียตเนาะ ดังนั้นเนี่ยทางญี่ปุ่นก็ได้มีการจัดตั้งโครงการขึ้นมาใหม่นะครับ โดยใช้ชื่อว่า ที เค เอ็กซ์ นั่นเองนะในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นะครับ และโครงการนี้เองเนี่ยก็ได้เป็นต้นกำเนิดของรถถังอย่าง Type 90 ในเวลาต่อมาครับผม อ่ะ นี่ก็เป็นประวัติคร่าวๆของ Type 74 Main Battle Tank Tier ห้า ของญี่ปุ่นครับ โอเคครับ ต่อไปเดี๋ยวเราไปลองเล่นเจ้ารถถังคันนี้กันดูเลยว่ามันจะทำได้ดีแค่ไหนนะในสนามรบ ยังไงก็ตามครับผม เดี๋ยวเจอกันในสนามรบครับ Let's go เอาละครับ มาเริ่มต้นกันเลยครับผมกับ Operation Umbrella ระดับ Hardcore เนาะสำหรับในทีมเราก็ส่วนใหญ่เป็น Tier ห้า เอ็ม บี ที นะครับ มี Light Tank ก็คือ Stingray มาคันหนึ่งนะ ไปกันเลยครับ
All right, Black Company. We've lured the N P A A's Air Force out, but the area is still heavily reinforced. You'll need to take over their base and wait for reinforcements.
อ่าถ้าได้ยินเสียงฝนหรือเสียงฟ้าร้องอะไรอย่างนี้ผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าตอนอัดอยู่เนี่ยข้างนอกเนี่ยฝนตกหนักมากเลยนะครับ อ่าสำหรับอุปกรณ์ที่ผมติดมานะ อุ๊ย โดนละ มีตัวช่วย reload นะครับ แล้วก็ตัวเพิ่มความอัตราเร่งของรถนะ แล้วก็ตัวช่วยหันตัวรถให้เร็วขึ้นอ่ะ ผมจำชื่อภาษาอังกฤษไม่ได้ ยังไงเดี๋ยวผมขึ้นรูปไว้ให้แล้วกันนะ จะได้เข้าใจนะครับว่าผมติดอะไรมาบ้าง อุ้ยเดี๋ยวก่อน ข้างหลังมา โห missile ครับ เข้าเต็มหน้า เข้าอีกแล้วอ่ะ เหมือนจะเข้า lower plate เรานะ รัวๆเลยนะครับเมื่อกี้ มองไม่เห็นแฮะข้างหน้า มุมกดของรถถังคันนี้นะครับ ถือว่าดีมากๆเลยนะ รวมถึงรถถังคันนี้นะครับ มีระบบสายพานที่สามารถยืดขึ้นยืดลงได้อะทำให้มันกดปืนลงไปได้อีกนะครับ เราสามารถกด skill ตัว E นะครับ เพื่อย่อตัวรถลงไปได้อีกนะ จะทำให้ความแม่นยำของปืนเราเนี่ยสูงขึ้นนะครับ แต่ว่าความคล่องตัวก็จะลดลงนะ ผมลงไปตรงนี้เลยแล้วกัน อุ้ย เจ็บ <laughs> ไม่น่าใช้ทางลัดเลย อ่า ถ้าเป็นจุดซุ่มแบบนี้ รถถังคันนี้ชอบมากนะครับ เขาเรียกว่าจุดเฮาดาวนั่นเองเนี่ยผมซ่อนโลเพลทนะ นี่คือจุดทองคำเลยนะครับผม เพราะว่าป้อมปืนของเราเนี่ยหนามากนะครับ จุดแบบนี้เนี่ย โอกาสโดนยิงเข้าจะยากมากๆครับ จากด้านหน้านะ เพิ่มเลือดก่อนแล้วกัน กัน กันเหนียวนะครับ ทำไมเรามองไม่เห็นว่ามันอยู่แค่นี้เอง อืม เสร็จไปหนึ่งครับ เอาไม่เข้าครับ โดนล้อ ไม่เป็นไร เฮ้ย เอ้า นึกว่าเพื่อน <laughs> ไม่ใช่ สติงเลมาจากไหนวะ โห ด้านข้างก็มีเหรอ สวยแล้ว ผมพยายามจะใช้สิ่งก่อสร้างบังด้านข้างไว้นะครับ กระสุนฮีทเนี่ยจะทำ damage ได้ดีกว่านะครับ
Well done, Black Company. We took a hit.
ก็ไม่รอด อยู่กลางดงศัตรูนะ อันนี้ก็ต้องต้องยอมนะครับผม สำหรับความคล่องตัวผมว่าใช้ได้อยู่นะครับ แต่ว่าอันนี้คือผมติดอุปกรณ์ที่มันช่วยเสริมความคล่องตัวมาไง มันก็เลยอาจจะดูคล่องกว่าปกตินิดนึงนะ อู missile ไม่เข้าครับผม จะหนีไปไหนล่ะ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมเป้ามันสั่นแบบนั้น โอ้โหไม่โดน ชนไปครับผม ร้อยเก้าสิบ ไม่ตายเฉย โอเค ขอบใจมากเพื่อน อุ้ย ไม่โดน ตายซะ พุ่งชนคันนี้ดิ อืม หกร้อยครับผม โอเค จี จี ฮะ ก็สำหรับในตาที่ผ่านมานะ ผมทำ damage ไปทั้งสิ้นประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย นะครับ spot ไป ยี่สิบห้า ทำลายไป แปด คันด้วยกันได้เหรียญมา สอง เหรียญนะครับ ก็คือ Blue Star กับ Shooter นั่นเองนะ แน่นอนว่า อี เอ็กซ์ พี เราเป็นที่หนึ่งนะครับ ในส่วนของ damage ก็เป็นที่หนึ่งเช่นกันนะครับผม Assist Damage ก็ทำไปเยอะมากนะ อ๋อ แต่ก็เข้าใจอยู่เพราะว่าผมออกหน้านะครับ พยายามจะ spot ให้เพื่อนนะ เพราะทีมเราไม่มีแบบพวกรถถังสาย spotter สักเท่าไหร่นะครับผม อ่า ก็ไม่ไม่แปลกใจที่ทำ อี เอ็กซ์ พี ได้เยอะนะ ทีนี้มาดูกันที่ block damage บ้างนะ ผมว่าน่าจะบล็อกไปได้เยอะพอสมควรนะครับ อ่า ใช้ได้อยู่นะ หมื่นประมาณ หมื่นห้าพัน นะครับผม แบ่งเป็นโดนเจาะไม่เข้า หมื่นสามพัน นะครับ ฉลับอีก สองพัน โดนยิงไปทั้งหมด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม นัดนะ โดน damage ไป สามพันเก้าร้อย นะครับ ก็โดน damage ไปอาจจะดูเยอะนะครับ แต่ว่าที่เราบล็อกได้มันก็เยอะเช่นกันนะ ก็ถือว่าเป็นรถถังที่เกราะหนาใช้ได้นะครับ ถ้าเราไม่โดนยิงจากด้านข้างอะไรอย่างเงี้ยนะ อ่ะสำหรับตานี้ก็ไว้เท่านี้ครับ เดี๋ยวเราไปลองกันอีกสักตาหนึ่งดีกว่าเนาะ กับเจ้า Type 74 ครับผม โอเคครับ ก็มาต่อกันเลยนะใน Operation Phalanx ระดับ Hardcore นะครับ กับเจ้า Type 74 ครับ อ่ะ เดี๋ยวลืมเปิดไฟดูตามเมื่อกี้ โอ้ไฟเท่ดีนะ แบบเป็น สี่ จุดนะครับ สำหรับการยิงเป็น magazine แบบนี้นะครับผมจะบอกว่าไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ถ้าเป็น magazine อ่ะ ผมชอบแบบว่ายิงหมดแล้วโหลดครั้งเดียวไปเลยนะครับ อันนี้คือมันระหว่างยิงอยู่มันก็มันก็ reload ไง ซึ่งปัญหาของเอ่อ magazine ประเภทนี้เนี่ยเพื่อนๆสามารถดู ระยะเวลาในการ reload ของตัวปืนได้นะครับ อยู่ทางด้านซ้ายล่างที่มันเป็นรูปกระสุนน่ะกำลังโหลดอยู่ โดยถ้าเรากำลังโหลดนัดต่อไปอยู่เนี่ย แล้วเรายิงนัดก่อนหน้านั้นนะครับระยะเวลาที่เราโหลดนัดต่อไปมันจะหายไปเลยอ่ะ คือหมายถึงว่า มันจะโหลดใหม่เลยนะครับ มันจะนับใหม่เลย ผมว่าทำให้ damage เราหายไปเยอะมากเลยนะ ถ้าสมมติเราต้องยิงแล้วอ่ะ แล้วนัดต่อไปกำลังโหลดอยู่อ่ะ มันเหมือนว่าเราต้องรอให้โหลดครบสามนัดก่อนค่อยยิงให้หมดแม็กอะไรเงี้ย ด้านซ้ายบนภูเขานะครับ เอาแล้วทำไมมันยิงเราโดนวะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวซ่อนแป๊บ รอให้เพื่อนเก็บนะครับ ปัญหาของรถถังคันนี้คือมุมมุมยกไม่ค่อยสูงเท่าไหร่นะ มุมกดดีก็จริงแต่มุมยก ไม่ดีนะครับ
Intel suggests that supply vehicles containing weapons shipments for the Lions of Necril are in the area. Neutralize them en route to the refinery.
เดี๋ยวเพื่อนเราน่าจะเก็บให้มั้ง เก็บสิเพื่อน ไม่เก็บเราเก็บเองนะ โอ้โห ไม่ไม่เข้าเฉย โอเค สำหรับปัญหาอีกอย่างหนึ่งที่ผมเห็นนะ ก็คือเจาะเกราะของกระสุน เอ พี ของเจ้า Type 74 เนี่ย ค่อนข้างน้อยนะครับ ถ้าเทียบกับ เอ็ม บี ที เทียเท่ากันคันอื่นๆนะ อ่ะจุดนี้เดี๋ยวโชว์ศักยภาพของการบล็อกกระสุนให้ดูนะครับ ตอนนี้ผมใช้ skill ตัว E อยู่นะครับผม Dynamic Suspension นะทำให้ตัวรถเราเนี่ยเตี้ยลงนะครับ เฮ้ย เดี๋ยวก่อน บ้าเอ้ย ลืมไปว่ามันจะมาด้านซ้ายนะ ถ้ายิงไปสักพักหนึ่ง อุ้ยข้างหลังก็มีเหรอ เยอะไปเยอะไป โอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บ เริ่มเจ็บละ ต้องเพิ่มเลือดแล้วนะครับ เพราะว่าเสี่ยงมากต่อความตาย โอ้โห เชอรี่แดง เมื่อกี้โดนกระสุน เอช อี เชอรี่แดงยิงนะครับ แล้วใครมันยิงเราเนี่ย อ๋อนี่เอง ตายซะ เหมือนว่าศัตรูยังไม่หมดแฮะ แต่ผมคิดว่าน่าจะอยู่หลัง แนวรางรถไฟนี้หรือเปล่า อ่า นี่ครับ อู้เพียบเลยเว้ย โอเค หนึ่ง อืม สวยครับ ชนซะหน่อย อ้าว ไอ เอส เจ็ด มาชนซ้ำนะครับ โอเค จี จี ครับผม เดี๋ยวไปดูสรุปผลท้ายเกมกันครับ อ่า ก็สำหรับตานี้ผมทำ damage ไปทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อย นะครับ spot สิบหก แล้วก็ทำลายไป สิบ คันด้วยกันได้เหรียญมาถึง สาม เหรียญเลยนะ Blue Star ครับผม Target นะ แล้วก็ Shooter นะครับ อี เอ็กซ์ พี เนี่ยแน่นอนว่าเป็นที่หนึ่งนะครับ damage นี่เป็นที่หนึ่งเช่นกันนะครับผม เฉียด บี เอ็ม ดี สอง ไปนิดนึงนะ แต่ Assist ครับ Assist Damage เราทำไปเยอะมากนะครับ แต่ผมเข้าใจอยู่ว่าเพราะผมไป spot ให้เพื่อนในในจุด cap นะครับ มาดู block damage กันดีกว่า ตอนนี้จะบล็อกได้เท่าไหร่ อืม หมื่นสองพัน เท่านั้นเองเหรอ ผมนึกว่าอาจจะได้สักเกิน หมื่นห้าพัน นะ แต่ว่า หมื่นสองพัน ก็ถือว่าเยอะนะครับ แบ่งเป็นโดนเจาะไม่เข้าเนี่ย เก้าพันหนึ่ง นะครับผม ฉลับอีก สองพันเก้าร้อย โดนยิงไป หนึ่งร้อยห้าสิบห้า นัดนะ โดน damage ไปประมาณ สามพันเจ็ดร้อย นะครับ ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับสำหรับตานี้ ก็เอาไว้เท่านี้ครับผม เอาละครับ ทีนี้ฟังข้อดีข้อเสียแล้วก็ความคิดเห็นของผมกับเจ้า Type 74 ดีกว่านะสำหรับความคิดเห็นของผมก่อนนะ ค่อนข้างชอบนะครับ เพราะผมเนี่ยเป็นคนที่ชอบเล่น เอ็ม บี ที หรือรถถังที่เกราะหนาๆอยู่แล้ว แล้ว Type 74 เนี่ยก็ค่อนข้างจะตอบโจทย์นะครับ เพราะเกราะด้านหน้าของมันเนี่ยหนามากนะ บวกกับความคล่องตัวของมันนะ คันอื่นมันไม่ค่อยคล่องขนาดนี้ไงอ่ะทีนี้มาฟังข้อดีข้อเสียกันดีกว่า ข้อดีข้อแรกก็คือการยิง สาม นัดของมันนะครับ อาจจะบอกได้ว่า damage ไม่ได้น่าประทับใจอะไรขนาดนั้น แต่ว่าเราสามารถใช้ความสามารถในการยิง สาม นัดของมันนะครับ ในการ burst damage ใส่ยานเกราะหรือศัตรูที่เขายิงได้ทีละนัดอะไรเงี้ย เอาเราอาจจะยิงได้ สอง หรือเกือบ สาม นัด ในขณะที่เขาได้ยิงได้แค่นัดเดียวอะไรประมาณนั้นนะครับ ข้อดีข้อที่ สอง ก็คือเกราะครับ แน่นอนครับ เกราะด้านหน้าของเจ้า Type 74 เนี่ยถือว่าหนาใช้ได้เลยนะครับ สามารถทนต่อพวก เอ พี Missile อะไรอย่างนี้ได้ดีมากนะครับ ดีมาก ถ้ามันไม่โดนยิงในส่วนของ low plate นะ ถ้าเป็นป้อมปืนหรือตัว upper plate เนี่ย ด้านหน้าเนี่ย ถือว่า เอาอยู่จริงๆนะครับสำหรับข้อดีข้อที่สามนะครับก็คือมุมกดของปืนใหญ่นั่นเองนะครับผมสามารถกดปืนได้ที่ถึงลบแปดองศาเลยนะ แล้วก็มันมีระบบ Dynamic Suspension นะครับสามารถกดสายพานลงไปได้อีกนะทำให้มุมกดของเจ้ารถถังคันนี้เนี่ยสูงมากๆนะครับทำให้มันเล่นหลังเนินอะไรเงี้ยได้ดีมากๆเลยนะบวกกับการที่เกราะของป้อมปืนมันหนาเนี่ยทำให้เราสามารถเล่นแบบสไตล์แบบซ่อนตัวรถได้ดีนะครับข้อดีข้อต่อมาครับคือความคล่องตัวนะครับผมแม้ว่ามันจะไม่ได้คล่องตัวแบบพวกรถถังเบาอะไรอย่างนี้นะแต่ถ้าเทียบกับ Main Battle Tank คันอื่นๆใน tier เดียวกันที่มีความหนาของเกราะประมาณนี้เนี่ย ผมว่าเจ้า Type 74 ถือว่าคล่องตัวมากเลยนะครับทีนี้มาฟังข้อเสียกันบ้างข้อเสียข้อแรกเลยก็คือ damage ครับผม damage ต่อนัดของกระสุน เอ พี เนี่ยถือว่าต่ำนะครับถ้าเทียบกับ Main Battle Tank tier ห้าคันอื่นๆนะครับเพราะมันสามารถยิงได้สามนัดไง damage ต่อนัดมันก็เลยอาจจะต้องต่ำลงหน่อยไม่งั้นผมคิดว่ามันก็คงจะ โอ พี นะครับสำหรับข้อเสียข้อต่อมานะครับก็ยังอยู่ในเรื่องของตัวปืนนะครับแม้ว่ามันจะสามารถยิงเป็น magazine ได้ที่สามนัดก็ตามนะแต่ปัญหาของการยิงแบบนี้เนี่ยคือถ้าสมมุติเรายิงหนึ่งนัดยิงนัดแรกไปนะครับแล้วมัน reload อยู่ แล้วเรายิงนัดที่สองปุ๊บเนี่ยถ้าเราไม่รอให้นัดแรกมัน reload เสร็จนะครับมันจะนับเป็นศูนย์เลยนะครับผมการ reload สมมติเรา reload ไปเหลืออีกหนึ่งวิละหนึ่งวิไอ้นัดนัดที่หนึ่งอ่ะมันจะ reload เสร็จแล้วถ้าเรากดยิงนัดที่สองปุ๊บกลายเป็นว่าเราเหลือกระสุนแค่นัดเดียวนะครับมันจะไม่ไอ้ reload ต่ออีกหนึ่งวิของนัดแรกนะครับรวมๆกันแล้วอ่ะทำให้ ดี พี เอ็ม ของเราตกลงมากถ้าเราไม่รอจังหวะให้มัน reload เสร็จนะครับซึ่งในสถานการณ์จริงอ่ะผมว่าการรอแบบนั้นอ่ะยากมากๆนะครับยากจริงๆ เออไม่มีใครหรอกนะผมว่าต้องมารอแบบเออโหลดเสร็จก่อนแล้วแบบค่อยยิงนัดต่อไปอะไรเงี้ยมันทำให้ ดี พี เอ็ม ของรถหายไปเยอะมากนะครับ damage ต่อนาทีเนาะ ข้อเสียข้อที่สามครับผมเลือดครับผมอาจจะไม่ได้พูดถึงเรื่องนี้ตอนในช่วงเล่นนะแต่ว่าเลือดของเจ้า Type 74 เนี่ยถ้าไปเทียบกับ เอ็ม บี ที Tier ห้า นะครับ tier เท่ากันเนี่ยถือว่าเป็นรถถังที่เลือดน้อยมากๆเลยนะครับผมซึ่งมันก็เป็นปัญหานะการแทงกระสุนได้อีกนัดหรือสองนัดอะไรเงี้ยถือว่าทำให้เราสามารถทำ damage ต่อได้อีกนะครับอ่ะและนี่ก็เป็นข้อเสียทั้งหมดนะครับที่ผมเห็นของเจ้า Type 74 นะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอเอาไว้เท่านี้ก่อนละกันเนาะเดี๋ยวมาติดตามกันได้นะครับใน Armored Warfare การลองรถถังและยานเกราะคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ผมบารนี่ขอตัวลาไปก่อนนะเจอกันคลิปหน้าครับผมบายฮะ